กองทอง มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ มาอีก2,500แล้วถ้าเกิดแบบเป็นกองทองนะ หวานเจี๊ยบอ่ะ อุ้ย เอาแจ็คพอตมา คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Fortune Ox นะครับหรือเกมวัวของเรานั่นเองไปครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาที่งบ400 Fortune ลองสักเป็ด5สิ สัก10ไม้เทอร์โบด้วย ไม้แรกมาถึงก็ โดดไป อุ้ยไม้แรกมานี่เหรอกองช้องเลยเหรอ โอ้ย ถุงเงินถุงเงินก็ได้เอาถุงเงินก็เอา เปิดมากัน 1,000 เลยถุงเงิน ไปครับ โอ้ ไป ยอดยอด เอาอะไรมาเอ่ยประทัด ประทัดไม่เอาได้ไหม ยังได้ลุ้นต่อ ซองแดงซองแดงซองแดงไม่เอาได้ไหม ไปต่อครับ ประทัดแม่ถ้าเกิดประทัดเข้านี่อยากได้ซองแดงนะ โอ้ยจะเป็นอันนี้หยุดเลยหยุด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 ไอ้ 2,500โอ้โห มาเอาเรื่องเอาเรื่อง
666
ริ้วริ้วริ้วแล้วกระโดดไปดิ อะไรอะไร ไปต่อ ปึ๊บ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  อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอา แบบไม่ต้องลุ้นเลยแบบว่าลงมามีแต่กองทอง มาอีก2,500แม่เบ็ดห้ามันเอาเรื่องวะ ไปต่อครับเบ็ดห้า หมุนนานอย่างนี้ต้องมาดิ อุ้ย แม่สมพรปาก หมุนนานแบบนี้เข้าอุ้ยอันนี้ก็เอา เอาเลยเปล่า ไปไปไป เป็นถุงเงินส่งเกือบส่งท้ายไม้รองสุดท้าย อีก 1,000 แหมอารมณ์ดีมาก เนี่ยฟอร์จูน ซ้ำไปอีก10ไม้นี่มันดี เนี่ยนะข้อดีของฟอร์จูนถ้าเกิดมันมานะมันจะมารัวๆถ้าเกิดมันไม่มานะแม่งก็หายไปยาวเลย ไปครับไป ครับ ถุงเงินเปิดถุงเงินเปิดหรือเปล่าเหมือนเดิม ถุงเงินเปิด อีก 1,000 ไปครับ ที่เหลือกองทองกองทองอุ้ย2ไม้ติด
牛气冲天
2ไม้ติด ไปครับไป ปั๊บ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 โอ้ยแบบนี้ไม่เอานะ แม่ มาคนละทิศคนละทางเลย เป็นพี่ส้ม ยังไม่ใช่ น่าจะเป็นซองแดงแล้วล่ะ ซองแดง 500ไปครับโอ้ย3ไม้ติด
牛气冲天
ปึ๊บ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 ไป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  ปึ๊บ โอ้ยอันนี้เอานะ อันนี้เอ้ย แม่มันมาให้ลุ้นไง ดีที่ไม่ใช่พี่ส้ม ซองแดง ซองแดงอีก500แม่ลุ้นซะเยอะ แต่เป็นพี่ซองแดง ไป
牛气冲天
มันเข้าดีอย่างนี้เดี๋ยวเราต้อง กดเองอีกสัก2ไม้บางทีเรา บางทีมันเหลือ2ไม้เราต้องเดี๋ยวเรากดอีก2ไม้ ปั๊บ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  ประทัดเหรอ เอ้ยอยากได้กล่องทองอะได้ไหมอะ กล่องทอง มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ มาอีก2,500ไปครับ มาอีก2ไม้เดี๋ยวเรากดเอง กดเองไม่มีทรง
666。
เดี๋ยวเรากดเล่น bet 10 bet 30สัก3ไม้แล้วกัน
太秀了！
เผื่อฟุกเข้า
牛气冲天！
จอ มาดิ แล้วถ้าเกิดแบบเป็นกองทองนะ หวานเจี๊ยบอ่ะ อุ้ย <laughs> เอาแจ็คพอตมา พอ แจ็คพอตเข้า ก็ถ้าเกิดใครได้แบบผมแล้วก็ลองปรับ bet ลองเสี่ยงดูสัก 3-4 ครั้งนะครับ ก็ ขออนุญาตไปถอนก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ